แห้งแล้วอ่ะหน่อย แล้วมึงเห็นกันเลยเดียว
เคยเห็นไหม
มาเลยเจ็ดสิบหกปีแล้วไม่เคยเห็นเลย
ว่ามันมากะ
ตายสภาพนี้ไม่เคยเห็นเลยว่าอู้ไปฆ่าตัวตายไม่ไม่ไม่ เจ้าชื่อว่าฆ่าตัวตายเลยนะแบบนี้นะ
เราเคยเห็นแค่ไหนอ่ะไอ้
อะไร
เราแล้วเราคิดว่านะคนที่มารู้คิดว่า มันจะให้โชคลาภกับ ชาวบ้านหรือว่าคนมาที่มาเลนะ คิดว่าตรงน่าจะเป็นแบบนั้นแต่เธอคิดว่า โอ้ลูกไรนะลูกไร
อย่าต้อง เออมันกัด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 มันเองอ่ะ
ด้วย พูดจริงเลยนะ
ถูกทิ้งอะไร
นี่ฆ่าตัวตายมาขาปวมไปเลย
นี่นี่อะไร มันกัดกัด พุงมันนั่นเลย มันว่าเดี๋ยวมันว่าเต้ามันเอาไปกับเบอร์มัน
อืมอ๋อแต่เบอร์
อืม
นี่ยายเชื่อว่ามันให้จูกลาบได้ยายนะ
เออ มันมันคบตัวเองตาย
อ๋อมันก็ตายเลย
อืม
มันครบอีกอยู่เลยเหรอคะ
อืม มันรู้มันคบตายตรงรู้เดียว